คือวันนี้เป็นวันดีก็ไม่อยากจะพูดอะไรที่ มัน ไป กระทบกระทั่ง สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่นะครับแต่ก็อยากจะให้ ประชาชนชาวไทยทุกคนนะครับได้ลอง ตั้งจิตให้เป็นกลางดูนะครับว่า คำพูด คำเขียน นะครับ ทั้งที่เราเห็นในการชุมนุมก็ตามนะครับผมทราบดีและผมตระหนักในสิทธิเสรีภาพ นะครับ และในระบอบประชาธิปไตย นะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น นะฮะสิ่งที่คนเห็นทั้งในโซเชียลเองก็ตามการใช้วาจา ผรุสวาทนะครับแล้วก็การใช้คำที่ไม่เหมาะสมไม่บังควร ครับ คือ ผมว่า หลายๆคนเห็นก็คงไม่สบายใจ นะครับ กองทัพบกเป็นหน่วยงานด้านความมั่นคง นะฮะ ขณะนี้เรามีรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับหน่วยงานด้านความมั่นคงก็คงต้องทำงานนะแต่ว่าในการพูดอะไรที่จะไปกระทบกระเทือน กับการแสดงสิทธิเสรีภาพผมคิดว่าผู้ที่ใช้ การแสดงสิทธิเสรีภาพในปัจจุบันควรจะคำนึงถึง ขอบเขตในการใช้สิทธิเสรีภาพของท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในสภานะครับผู้แทนราษฎรเองก็ตามหรือว่าในการชุมนุมต่างๆนะครับ เราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะเราต้องเอ่อ ไม่จาบจ้วง นะครับหรือใช้วาจาที่ไม่สุภาพต่อ บุคคลที่เป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ผมผมผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ ถึงแม้จะยังอยู่ในตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกแต่ผมก็พูดในฐานะคนไทยนะครับพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ครับว่า ท่านจะทำอะไร นะครับ ท่านลองนึกย้อนกลับไปนะครับผมว่าสิ่งที่เขาทำทุกคน คงจะรู้สึกเสียใจนะครับ